ค่ะก็เกมที่สามแล้วเนาะหลังจากเกมที่แล้วเราพลาดแบบ <laughs> โง่ๆเลย พลาดไปโดนเปลี่ยนปืนเป็นร้อยแล้วก็ตุ๊บแรงนะคะ อันนี้เราจะลองเล่นห้า คือที่ปรับสูงเลยอะเพราะว่า เผื่อแบบมันเข้านี่ไงเนี่ยเผื่ออย่างเงี้ยแหละเผื่อมันเข้าตัวใหญ่แล้วมันจะเด้งขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยไงแต่ว่า น่าจะเข้าพาเลทแล้วหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าแต่ว่ามันต้องเล่นระวังนะคะ อ่ะหมดแต่เอ้ยโอเค เจ็ดร้อยห้าสิบนะเจ็ดร้อยห้าสิบเป้าหมายเรา เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงรัวมากแล้วก็คือยัวเยียหน้าข้างด้านหน้าไปหมดเลยนะคะ ขอได้มีโอกาสยิง ได้มีโอกาสที่จะได้มังกรบ้างนะคะ เมื่อกี้ไม่ค่อยจะมีรูให้ยิงเท่าไหร่ ขอหน่อยมังกรขอจุกโอ้โหเขาได้ไปแล้วเรารัวไม่ไหวนะคะ แล้วทำไมมันมาไวจังอะเออโอ้โห มารัวรัวจนขึ้นไปแปดสามห้าตอนนี้เราได้คืนแล้วนะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้รออีกสักหน่อยพันหนึ่งจะมีโอกาสถึงไหมไม่รู้นะคะ อย่าลั่นขอร้อง เนี่ยเล่นแล้วได้แล้วไม่เลิกนะบางทีอะ เดี๋ยวรู้ อ่ะได้แมงกะพรุนมานะคะ สองร้อย เออ ดีเว้ยขอหนักๆสองร้อยห้าสิบนะคะโอเคเลิศ มันก็ไม่ค่อยจะเข้าให้เท่าไหร่หรอก เนี่ยไม่เข้าเลยทีเนี้ย เออ โอเค เฮ้ยถึงพันแล้วเราพอกันแค่นี้ดีกว่านะทุกคนเราอย่าไปเสี่ยงมากเลยเดี๋ยวมันจะ <laughs> น้ำตาซึมทีหลังนะคะบ๊ายบายค่ะ